ทริปทริปไหนนะครับมีสองทริป
นี่ไงหมายถึงว่ามีที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีที่อะไรนะ
อ่าได้ครับ
เอ อเข้าไปหมดเลยป่ะหรือว่า
ครับ ไปหมดครับ
อุ้ย เอ้าถามสิ
อ่าถามว่าอะไรนะฮะ
เป็นยังไงบ้างทริป
เป็นยังไงบ้างที
อ๋อสสนุกครับผมก็เป็นเป็นทริปที่ได้เขาเรียกว่าได้ทำตาม ความฝันของตัวเองด้วยแล้วก็ได้ไปพักผ่อนเที่ยวด้วย
อากาศ
ใช่ครับก็นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยก็ก็ไปเที่ยวแล้วเราก็แบบเหมือนเราเก็บ เก็บ major ของการวิ่งมาราธอนเนี่ยได้ครบเท่ากันแล้วต่อไปก็คือก็คือจะไปด้วยกันเรื่อยๆแหละ
อืมอันนี้คือตามเป้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมว่าแต่คนอยากทำอะไรยังไง
ใช่ใช่ครับผมก็คือเราจะเก็บ major มาราธอนให้ครบทั่วโลกเนี่ยหกที่ครับผมก็คือปีปีละที่อันนี้ก็คือปีนี้ก็คือไปแล้วที่ลอนดอนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวปีหน้าก็จะไปอีกที่หนึ่ง
ที่ลอนดอนมันเป็นไงบ้างกับประสบการณ์ที่ได้ไปวิ่งด้วยกันในนามที่เราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
อ๋อมันมันมัน
อุ้ยแฟน
มันดีมันประสบการณ์ดีครับผม แล้วคือกองเชียร์ที่ที่อังกฤษที่ลอนดอนเนี่ยก็คือน่ารักมากๆก็คือเขา เขาเรียกว่าส่งเสียงตลอดทางเลยคือผมไม่มีได้ยินช่วงไหนที่แบบเป็น dead air เลยก็คือเขาจะแบบส่งเสียงคอยเชียร์ตลอดเราก็คือมีกำลังใจวิ่งตลอดเลย
แล้วคนวิ่งข้างๆเราน่ารักไหมอ่ะ
ไม่ได้วิ่งข้างๆครับผมวิ่งนำไปก่อนแล้วครับใช่คือต่างคนต่างวิ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าโค้ชเขาจะวางความเร็วของแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่กำลังใจดีใช่ไหมคะถึงวิ่งทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ชิว
ไม่เราวิ่งเสร็จปุ๊บเราไปรอถ่ายคลิปเขาต่อไง อ่า
ทำไมทำอะไรทำไมทำอะไรหน้าที่จัง
ไม่เราก็คือเราถึงก่อนเราก็เฮ้ย อ่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีคลิปเราก็เลยต้องไปอยู่ standby รอเป็นกำลังใจช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
แล้วเราไม่มีคลิปเลยใช่ไหมเพราะไม่เขาวิ่งมา
อ่า มีพ่อถ่ายไว้ <laughs> มีไว้มีไว้ใช่
เอ่อการวิ่งตรงนี้มันมีอะไรบ้างมีเขาเรียกประสบการณ์อะไรน่าจดจำบ้างสำหรับเรา
ประสบการณ์
วิ่งครั้งนี้แหละครับก็ มันคือทุกๆมาราธอนมันจะได้ประสบการณ์อะไรเรียนรู้ใหม่ๆเสมออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรอย่างนี้สิ่งที่เราเจอคือเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยในมาราธอนอะไรเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมแล้วก็บรรยากาศต่างๆก็คือเป็นอะไรที่ใหม่ๆด้วย
อืมไม่มีอุบัติเหตุอะไรใช่ไหมทั้งเราทั้งเขา
ของผมมันไม่มีแต่ของเขามีมีนิดนึงช่วงกิโลเมตรที่สิบสามบอกว่าเห็นสะดุดพื้นแล้วพื้นมันไม่เท่ากันก็เลยเจ็บข้อเท้าก็เลยได้แค่ประคองเข้าเส้นชัยอะไรเงี้ยก็คือนับถือใจเหมือนกันว่าสามารถวิ่งจนจบได้
อืม
ทั้งหมดกี่กิโล
สี่สิบสองครับ
อ่ะแล้วเขาเป็นไงบ้างเพราะหลังจากนั้นมันต้องอยู่เที่ยวกันต่อไปใช้ชีวิตยังไง
วันเดียวก็ ก็หายแล้วครับ ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยใช่เก่งมากแข็งแรงมาก
เออ อย่าบอกว่าเราเป็นบุรุษพยาบาลด้วยนะ
เราก็คอยดูแลนิดนึงแหละอืม
เออเป็นใจดีหลายอย่างเลยนะ
เดี๋ยวนะในในคลิปนี้เราเป็นอะไรบ้างนะ
ครับ
ตากล้อง
เออ
เราทำนะเออเรา
นักวิ่ง
นักวิ่ง
เป็นนักวิ่ง
อ่า
เป็นตากล้อง
อ่า
บุรุษพยาบาล
อ่าอะไรแหละปฐมพยาบาล
แล้วเป็น bellboy มาช่วยยกกระเป๋าด้วยไหม
อ่าก็
<laughs> บางๆเออ
อ่า แล้วเป็นแล้วก็เป็นแฟนแล้วก็เป็นแฟน
เป็นแฟน
เอาสิเอาสิพูดเลย
ใช่ไหมเป็นแฟนถูกไหม
แล้วแน่เลย
จริงๆจริงๆครั้งนี้ไปคือมีครอบครัวเราไปด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันได้ใช้ชีวิต รวมกันมันเป็นไง
มันก็ ก็ดีนะครับก็ดี
ไม่เป็นอย่างที่คาดมันเพราะว่าปกติแม่เราบอกว่าเราไม่ค่อยพาแฟนไปให้แม่ดูที่แม่เคยพูดออกรายการ
เออ
อืม
คนที่เราคุยหมายถึงเอออย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็คือก็คือได้รู้จักกันก่อนไงจะได้รู้ หลาย ๆ มุมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราได้แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ดีครับผมได้เห็น มุมแปลกๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ่ะแล้วแม่พ่อแม่ว่าไงบ้างอะคะ
เออการใช้ชีวิตการการที่แบบว่าเมื่อก่อนไปสองคนอีกมันมีทั้งครอบครัวไปด้วย
อืม
ก็มีหลายๆเรื่องมัน
มันก็ได้ได้เห็นมุมใหม่ๆนั่นแหละมุมมุมต่างๆที่เขาแบบมีความน่ารักมีความอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม
ข้างรักไหมเราอ่ะ
อ่าเห็นไหมถามแบบเนี้ยผมก็คือตอบได้เลยว่าปกติ
อ๋อ
ปกติ
อ่ะแล้วเขาดูแล คุณพ่อคุณแม่เราประหนึ่ง
ประหนึ่ง นั่นแหละก็คือดูแลดูแลดีกับทุกๆคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาน่ารักอยู่แล้ว
ไอ้ส่วนถามที่ท่องเที่ยวใครเป็นคนวาง
ใช่ไหม เออ ช่วยช่วยกันวางครับก่อนก่อนก่อนที่จะไปทริปนี้คือเราช่วยกันวางว่าเราจะไปไหนบ้างแล้วเราวางแผนว่าไปจุด A จุด B จุด C อะไรเงี้ยก็คือวางไว้ก่อนเลยไม่งั้นเราไปไปด้นหน้างานน่าจะลำบากเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
อ่าหลังพอหลังกลับมาคุณพ่อคุณแม่เรารีวิวเพื่อนสาวเราคนนี้ยังไงบ้างดีจังเลยเหมาะสมกันจังอะไรอย่างเงี้ย
ยังนะยังไม่ได้ถามจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นก็เป็นทริปที่สนุกพ่อพ่อกับแม่ก็บอกว่าสนุกอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากแบบพาไปหลายๆคนมากกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ย
คาดหวังจะได้ยินอะไรจากปากพ่อกับแม่เราค่ะ เออถ้าสมมติจะถามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีความเก่งไงคำตอบมะ
เออเก่งอืม
โอ้โหตอบไงดีอะ
แล้วแล้วมีไหมล่ะ
ไม่คาดหวังดีกว่าไม่คาดหวังไม่คาดหวังดีกว่าเออ
อ๋อ
แต่สังเกตไหมว่าแม่เราโอเค
ก็โอเคนะผมภาพรวมก็ถือว่าดูดีเลยดูดี อืมดูดีเลย
อ่า
ครับ อ่าเท่านี้เลยตอบอะไรเยอะก็ตอบดูดูดีก็น่าจะแบบว่าครอบคลุมอยู่แล้ว
หลังจากนี้จะมีวางแผนไปไหนครึ่งปีหลัง
มันก็มีทั้งเที่ยวที่แบบเที่ยวที่ไม่ได้วิ่งก็มีอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องต้องดูเรื่องของงานด้วยเพราะว่าตอนนี้งานก็เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยครับผม
เอาเอาจริงด้วยความสวยหล่อทั้งคู่เรามีการห่วงกันไหมคะแบบห่วงเพราะเราก็นับวันยิ่งหล่ออะไรเงี้ย
ใช่
โหจริงๆอายุผมนี่ก็ก็ใกล้เลขสามแล้วนะอะไรเงี้ยการความความรักแบบแบบอืมแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะเลยจุดนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ห่วง
ห่วง
ห่วง
ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแบบว่าเวลา
คุกกี้ล่ะเขาห่วงเราไหม
ทำอะไรครับห่วงตลอดนี่ยังมาต่อยมวยนี่ก็แอบดูไลฟ์เหมือนกันถ้าดูเอเดียเหมือนกัน้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมชอบบาดเจ็บอะไรที่มันเล็ก
โอ
ๆ อย่างเงี้ยแบบว่าเล็ก ๆ น้อยๆมันจะชอบมีจุดที่แบบบาดเจ็บอะไร
ก็คือเคลมเลยว่าเขาห่วงเรา
ก็ได้ครับเออ
นะ
<laughs> ห่วงแหละมั้ง <laughs> ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนมปี๊บขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ดอกปี๊บอะครับ
พี่ขนมปี๊บ ที่ไม่ใช่คุกกี้
เขาใหญ่กว่า
เตะดังไหมฮะดอกปี๊บ
เตะ ไม่ถ้าออกจะเตะผู้จัดการได้คนที่เตะพี่ให้เนี่ย
โอ้โหอย่าเลย
เอาเอาไหนนู่นมีตั้งหลายสาย
ตีกันเองแล้วกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอ็นดูภาพนี้
เอาตรงนี้ก่อนนะ
น่ารักขนมปี๊บ
โอเค พี่พก